สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้กลับมาพบกับคุณครูบุ๋มกับการเรียนในวันศุกร์นะคะ หน่วยสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและวันลอยกระทง ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมค่ะ เด็กๆเรียนรู้หลายๆอย่างแล้วว่าสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างนะคะ แล้วในวันนี้ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ว่าสิ่งแวดล้อมมีประโยชน์อะไรต่อมนุษย์เรานะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปเรียนรู้กัน แต่ว่าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนวันนี้ค่ะ แบบฝึกหัดร่องรอยการเรียนรู้นะคะ แล้วก็สมุดทักษะวิชาการเขียนของเรา รวมไปถึงใบงานสร้างสรรค์นะคะ ลูกหยิบสามอย่างนี้ขึ้นมาเตรียมมาไว้และอุปกรณ์การเรียนนะคะ พร้อมหรือยังคะ และอย่าลืมกฎห้าข้อของคุณครูประจำห้องเรียนนะคะ เด็กๆควรจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้นั้น เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า สิ่งแวดล้อมคืออะไร สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เช่น ต้นไม้ ดอกไม้สัตว์นะคะ ภูเขาก้อนเมฆก้อนหิน และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน ตลาด รถ หรือของใช้ต่างๆนะคะ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เรานะคะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ล้วนมีผลต่อการดำรงชีวิตของคนเรารวมไปถึงที่อยู่อาศัยในพื้นที่นั้นๆเลยค่ะ เช่น แม่น้ำทะเล ภูเขาเป็นต้นนะคะ แม่น้ำนะคะ ผู้ที่ตั้งถิ่นฐานทางแม่น้ำจะนิยมสร้างบ้านยกพื้นสูง และประกอบอาชีพจับสัตว์น้ำและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ เพื่อเป็นการหารายได้ในการประกอบอาชีพให้กับตนเองและสังคมในแถบๆนั้นค่ะ ทะเลนะคะ ผู้ที่ตั้งถิ่นฐานรกรากบ้านอยู่แถวทะเลจะนิยมสร้างบ้านยกสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมค่ะ จะประกอบอาชีพประมงน้ำเค็ม เลี้ยงกุ้ง จับสัตว์น้ำนะคะ มาประกอบอาหาร และนิยมจับสัตว์น้ำมาทำรายได้หาเลี้ยงตนเองนะคะ ผู้ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางภูเขาจะสร้างบ้านที่มีหน้าต่างน้อยๆนะคะ เพื่อป้องกันอากาศที่หนาวเย็น จะประกอบอาชีพปลูกข้าว ปลูกผัก ปลูกผลไม้และดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ด้านอาหารการกินก็จะนิยมของป่า เพาะปลูกหรือพืชผักต่างๆที่ตนเองได้ปลูกค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ จะทำให้มนุษย์มีความสะดวกสบาย เช่น ชุมชนรวมกลุ่มกันปลูกบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงกันเพื่อพึ่งพาอาศัยกันค่ะ อย่างเช่นตลาดเป็นศูนย์รวมสินค้าที่ผู้คนอาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง และมาซื้ออาหารและสินค้าต่างๆนะคะ เขื่อนคือสร้างเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ สิ่งแวดล้อมมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราเป็นอย่างมาก ดังนั้นเด็กๆไม่ควรทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เราสร้างขึ้น หรือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ล้วนแต่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์เราและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆ เด็กๆอย่าลืมช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่กับเราไปนานแสนนานเลยค่ะเด็กๆ เรามาเตรียมตัวเรียนหนังสือกันนะคะค่ะเด็กๆคะหยิบแบบฝึกหัดร่องรอยการเรียนรู้นะคะ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบสี่ ค่ะลูก ในหน้านี้นะคะคำสั่งบอกว่าให้เด็กๆดูภาพสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลน แล้วเด็กๆหาผลบวกนะคะ วันนี้จะเป็นการบวกแนวตั้ง แล้วเขียนคำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะลูก อ่ะทีนี้มาดูก่อนค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ปูแสม พูดตามนะลูก ปูแสมนะคะสี่สิบห้าตัว บวกหอยกาบ ยี่สิบสาม ตัวนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูการบวกเลขแนวตั้ง เราจะต้องบวกเลขหลักข้างหลังก่อนเรา ตัวเลขหลักข้างหลังที่เด็กๆเห็นคือเลขห้าบวกสามใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็บวกไปตามขั้นตอนคือห้าไว้ในใจ สามชูขึ้นมานับต่อจากห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมคะอ่ะเขียนเลขแปดลงไป ในเลขหลักถัดมาเราเรียกว่าหลักสิบนะคะ เลขที่เห็นคือสี่บวกสอง สี่เอาไว้ในใจ สองชูขึ้นมานับต่อจากสี่ ห้า หก ค่ะ เขียนเลขหกลงไป คำตอบก็คือ หกสิบแปด นะคะ เด็กๆต้องฝึกอ่านแบบนี้ด้วย ต่อไปข้อที่สองก็คือต้นโกงกาง ยี่สิบเจ็ด ต้น บวกกับปลาตีน สามสิบสอง ตัวนะคะ เด็กๆก็เอาเลขหลักข้างหลังคือหลักหน่วยบวกกันก่อน ได้คำตอบเท่าไหร่ก็เขียนลงไป เสร็จแล้วไปบวกเลขหลักหน้าคือหลักสิบนะคะ เลขหลักถัดมาได้คำตอบเท่าไหร่เด็กๆก็เขียนคำตอบลงไปแล้วอ่านค่าของจำนวนผลลัพธ์ที่ได้ด้วยนะคะ ข้อที่สามก็เช่นกันค่ะ เด็กๆอ่านนะคะ ลิงแสม สามสิบห้าตัว บวกกับหอยกาบ ยี่สิบสามตัวนะคะ ก็เอาเลขหลักข้างหลังบวกกันก่อน ห้าบวกสามนะคะ ได้คำตอบเขียนลงไป และเลขหลักสิบคือ สามบวกสอง ได้คำตอบเขียนลงไปนะคะ ได้เท่าไหร่เด็กๆก็ฝึกอ่านตัวค่าจำนวนด้วยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ นกนางนวล สี่สิบเจ็ด ตัว บวกปลาตีน สามสิบสอง ตัวนะคะ บวกกันตามหลักของการบวกเลขแนวตั้ง ได้คำตอบเขียนลงไปนะคะลูก ค่ะ เสร็จแล้วครูบุ๋มก็จะรอตรวจคำตอบของเด็กๆนะคะ ในวันนี้นะคะ ในแบบฝึกหัดก็จะมีแค่หน้าเดียวค่ะลูก อ่ะ เสร็จแล้วเด็กๆคะปิดแบบฝึกหัดแล้วหยิบสมุดเล่มสีเขียวขึ้นมา แบบฝึกทักษะการเขียนเรานะคะ เด็กๆก็เขียนวอไม่หันอากาศนอวันทออีทีไม้เอกที่วันที่สิบเก้าเป็นเลขไทยนะคะ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เขียนไปด้วยแล้วก็ฝึกพูดออกมาด้วยนะคะ บรรทัดถัดลงมาเขียนเป็นตัวหนังสือจำนวนหนึ่งหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งนะคะ ไล่ไปจนถึงสออิบอสิบ มาดูคำสั่งค่ะ วันนี้คือเติมคำตามภาพนะคะ เด็กๆวาดภาพนะคะ เตาไฟในบรรทัดถัดลงมานะคะ เว้นหนึ่งช่องใส่เครื่องหมายเท่ากับรอเอาไว้ยังไม่เขียนคำด้านหลังนะคะ เราต้องลอกโจทย์ให้เสร็จก่อน ถัดลงมาคือวาดภาพดอกจำปีนะคะ เครื่องหมายเท่ากับตรงกัน วาดภาพลำไย วาดภาพสำเภา วาดภาพหัวใจนะคะ เสร็จแล้วเครื่องหมายเท่ากับสังเกตว่าให้ตรงกันแล้วเขียนให้เต็มช่องนะคะ ทีนี้เด็กๆขึ้นไปดูภาพแรก เตาไฟนะคะ เด็กๆสะกดเว้นหนึ่งช่องนะคะลูก A ตอ R นะคะ A ตอ R เตา สระไอไม้มลาย ฟอฟัน อ่านว่าฟอไอไฟนะคะ รวมกันเป็นตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟนะคะ คำต่อมาตามภาพก็คือจำปีนะคะ สะกด จอจานสระอำเขียนว่า จอจานสระอำคืออ่านว่าจออำจำ ต่อไปเขียนปอปาสระอี อ่านว่าปออีปี จำปีนะคะ ภาพถัดลงมา เติมคำว่าลำไยนะคะ เด็กๆเขียนลอลิงสระอำอ่านว่าลออำลำ สระไอไม้มลายตามด้วยยอยักษ์อ่านว่ายอไอใย นะคะ สะกดรวมกันลออำลำยอไอใยก็คือลำไยนั่นเอง ภาพถัดลงมานะคะ เด็กๆเขียนสอเสือสระอำอ่านว่าสออำสำสระเอพอสำเภาสระอา อ่านว่าพอเอาเผานะคะสำเภา ภาพถัดลงมานะคะ เขียนหอหีบสระอัว อ่านว่าหออัวหัว นะคะสระไอไม้ม้วนตามด้วยจอจาน อ่านว่าจอไอใจ รวมกันหออัวหัวจอไอใจ หัวใจนะคะ แล้วก็เขียนชื่อเด็กชายเด็กหญิงชื่อจริงและนามสกุลของเด็กนะคะ แล้วก็เขียนอนุบาล ปีที่สามทับหกนะคะ เลขที่ของเด็กๆเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมบรรทัดนะคะ ลูกเว้นให้ถูกบรรทัดนะ ดูดีๆนะคะ คะแล้วทีนี้เราลองมาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะคำแรกชี้ด้วยนะ เตาไฟ คำต่อมาจำปีคำต่อมาลำไยคำต่อมาสำเภาและ คำว่าหัวใจนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้สมุดเราเขียนเสร็จแล้วนะคะแล้วเด็กๆค่ะคุณครูบุ๋มมีใบงานสร้างสรรค์นะคะ ประจำวันศุกร์ในหน่วยสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะ วันนี้มีเด็กๆหยิบใบงานนะคะ ที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้คำสั่งบอกให้เด็กๆสร้างภาพทะเลแสนสวยนะคะ ก็จะใช้อุปกรณ์ก็คือกรรไกรนะคะ เด็กๆก็ ฝึกใช้กรรไกรนะคะ ตัดแล้วก็อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลูกให้ระมัดระวังในการใช้อุปกรณ์ด้วยนะคะ สร้างสรรค์ภาพจาก วัสดุที่เด็กๆมีนะคะลูกไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อนะคะ เอาที่มีอยู่ในบ้านใช้อะไรก็ได้ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็มาตกแต่งภาพชายหาดทะเลของเราให้สวยนะคะ ส่วนหน้าถัดไปก็คือคำสั่งให้เด็กๆระบายสีประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม อ่านะคะเราเรียนไปแล้วว่าสิ่งสิ่งแวดล้อมมีประโยชน์ต่อมนุษย์และมีประโยชน์ต่อสัตว์นะคะนั่นก็คือมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะเด็กๆก็ระบายสีใจเย็นๆนะคะลูกค่อยๆระบายไปนะคะมีสีไม้หรือสีเทียนก็หยิบใช้ได้นะคะตามความเหมาะสมถ้าตรงไหนเป็นภาพที่ชิ้นส่วนขนาดเล็กเราก็ใช้สีไม้ถ้า เป็นพื้นที่ใหญ่ของภาพใหญ่หน่อยเราก็จะใช้สีเทียนนะคะเด็กๆก็สร้างสรรค์ผลงานได้ตามจินตนาการของตัวเองเลยในวันนี้เสร็จแล้วนะคะลูกเด็กๆก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยอย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วก็ส่งผลงานการบ้านมาให้ครูบุ๋มดูด้วยนะครูบุ๋มบันทึกของเด็กๆทุกคนเลยค่ะเด็กๆคุณครูก็จะเก็บเอาไว้เป็นผลงานให้กับเด็กๆนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายครูบุ๋มมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากเด็กๆด้วยสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเด็กๆมาถึงช่วงสรุปของการเรียนของเรานะคะประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญคือหนึ่งต่อมนุษย์เราเลยใช่ไหมคะมีประโยชน์โดยตรงเลยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสัตว์นะคะแล้วก็สิ่งที่เด็กๆจะต้องช่วยก็คือรักษาสิ่งแวดล้อมของเรานะคะลูกการเรียนของเรานะคะในห้าวันนี้นะคะเด็กๆก็ พยายามฝึกฝนและทบทวนนะคะลูกคุณครูบุ๋มก็จะย้ำเด็กๆแบบนี้เสมอแล้วก็สิ่งแรกที่ควรจะต้องทำก็คือตื่นนอนให้ทันเวลาเรียนนะคะแล้วเด็กๆคะกลับมาพบกันและมาเจอกันในวันเสาร์นะพรุ่งนี้เรายังเจอกันอยู่มาพบกับคุณครูบุ๋มนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ่อยๆล้างมือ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 บ่อยๆ ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อ ที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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  ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 